สวัสดีตอนเช้าวันอังคารค่ะ นี่ค่ะทางไปทำงานค่ะเลยหยุดซื้อ กาแฟค่ะ แล้วก็เจอร้านขายผักหยอดเหรียญของญี่ปุ่นนะคะ หยอดเหรียญของญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ หยอด100 เยนข้างในนี้แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็หยิบผักไปได้เลยค่ะปลูกต้นหอมไว้ค่ะ แล้วเราจะมาดื่มกาแฟกันค่ะ เช้านี้ ไม่มีเงิน100 เยนค่ะมีแต่เหรียญ10 เยน ต้องหยอดไปทีละครั้งละครั้ง ทีละเหรียญ เท่าไหร่แล้วเอ่ย โอเค100 เยนแล้วค่ะ ก็หยอดไป แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ทางไปทำงานจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะเขาปลูกต้นหอมไว้ข้างหลังสวนข้างหลัง บ้านไม่ใช่บ้านของเขามั้ง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ก็ดู เนี่ยค่ะจะเปิดร้านแล้วอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะข้างทางแล้วก็หยอดเหรียญไม่ต้องมีคนมาเฝ้าค่ะ ก็ไม่มีขโมย เนี่ยบ้านเขาจะอยู่ตรงข้ามเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะถ้าประเทศไทยทำได้อย่างนี้ก็โอเคนะคะ ค่ะวันนี้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะตอนเช้าต้องรีบไปทำงานค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ